สวัสดีครับอยู่กับ หกล้อดั้ม Green ครับ สิทธิ์เจริญการช่าง ว้ามุมนี้ไหม แต่สุดยอดจริงๆเลยคนขับ อ้าว เป็นไร เอาเอาเข้าออกก่อน ไอ้ที่เขาเอาครุใส่ครุถังนะครุสี ไม่ให้ข้าวมันพุ่งกระจายไปไกลครับ ฝั่งนู้นไทยสิงห์ครับ อ่ะถอยมาเอารถกระบะครับ ก็เต็มเต็มนี้ก็ประมาณสองตันกว่า อ่ะคุณตาถอยไป เอาไปขายวะตา โอ้
มันต้องขายแหละจะเอาไปลองดูกับสังดู
อ๋อ
ไม่ได้อะไรเนี่ยไม่ได้ทุกไปบาทกว่า
ว่า เออมีที่ขายเยอะนะ แล้วแล้วแต่เจ้าไหนจะให้วะตา <laughs> แล้วแล้วแต่เจ้าไหนจะให้สูงป่ะ
ราคาราคาไม่ได้ราคาหรอกไปที่อื่นน่ะ
อ่า ไอ้ตรงไหนที่ได้ราคาไปตรงนั้นแล้วนะตาเนาะเออ เอา อันนี้ไทยสิงห์ครับคู่กันเลยครับ อันนี้ได้กี่ตันตาใส่ทั้งหมดเนี่ย
สองพัน
สองตันใช่ไหม
เต็มหมด
เต็มอันนี้พอดี
สองพัน
อ๋อสองคันนี้เลยใช่ไหม
เราไปกับสังได้ราคาผมบอกไปนู่นด้วย
อ๋อ อ๋อไร่ไร่ละเท่าไรเนี่ยเขาเกี่ยว
คนเองไม่รู้นะ
อ๋อ แต่ยังไม่รู้ว่าเขาเอาเท่าไหร่
แต่เขาจะเอา
แต่เขาจะเอา <laughs> อันนี้เอามาสองคันเลย
จำ
เกี่ยวประจำลูกค้าประจำ ลูกค้าประจำครับ
ไหนอยากมาเลย
<laughs> เรียกกุ้มมาเลย นะครับอันนี้ไทยเสงนะ ข้าวก็ยังเขียวๆอยู่นะ ลองดูฝั่งนี้กันนะข้าวมันไม่เขียวป่ะ กำลังพอดีป่ะ
อ๋อมันมันไม่เขียวมันมันเขียวเนี่ยอยู่
อ๋อมันมันไม่ค่อย
มันยังไม่เต็มที่
มันไม่ไม่เต็มที่
เออ
เขาไม่หักป่ะ
ไอ้เตามาเต็มมัน
อ๋อ ตามเปอร์เซ็นต์
ว่าช่วงนี้รถมันยังว่าง
อ๋อรถไม่ว่าง
อีกอาทิตย์กว่าๆนี่ก็เต็มแล้วนี่ช่วงนี้ก็ได้
โอ้อาทิตย์กว่าๆแถวนี้เกี่ยวหมดเลย อาทิตย์กว่าๆเนี่ยตรงนี้น่าจะเกี่ยวได้แล้วนี่ตาเนาะ ของตาหมดเลยบอก
โอ้ย
ตากี่ไร่นี่ กี่ไร่ตา กี่ไร่
ยี่สิบ
ยี่สิบไร่โอ้ ก็แบ่งกันคนละสิบไร่ <laughs> พี เอส วาย ฝั่งโน้นครับ นี่ก็สิทธิ์เจริญการช่าง แต่ฝั่งโน้นน่าจะเก๋าเกมกว่านะนี่ใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อกันเลยครับ เอาสองตัน เดี๋ยวนี้กิโลเท่าไหร่ตา กิโลเท่าไหร่ สิบสองบาท
เดี๋ยวขายตรงนี้หน่อยที่เดียวก่อน
อ๋อสิบเอ็ดบาทกว่า
เออขายขายเก้าตันกว่า
อ๋อ ต้องต้องเลือกหาที่ขายก่อน หาราคาก่อน
โอ้ตัวรถเองก็วิ่งขายแหละ
<laughs> ต้องวิ่งขายก่อนครับเพราะว่าแต่ละลานนะแต่ละที่รับซื้อข้าวจะให้ไม่เหมือนกันครับ บางทีก็กดราคาให้เอาบางทีก็กดราคาชาวบ้านเออเรียกว่าชาวนาไม่ใช่ชาวบ้าน บางทีก็ปล่อยเต็มที่เลยอยากได้ข้าวเยอะๆตรงไหนที่มีงบน้อยก็กดราคาเข้าไปตรงไหนงบเยอะๆก็ <laughs> ไม่ได้กดราคาครับ อันนี้เอามาสองคันเลยครับ เต็มนี้ก็ประมาณสองตันกว่า สองตันกว่านะลุงเนาะ
เห็นนี่ประมาณสองพัน
ข้าวยังเม็ดเขียวๆอยู่เลย แต่ว่าขายได้ ไม่มีปัญหาขายได้
โอ้โหตัวใหญ่เยอะเนี่ยเต็มเลยก็จะใส่หกร้อยโอ้มันขาด
<laughs> เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะดูนะว่า สวยงามมากครับข้าวของในโซน อันนี้เราอยู่โซนบุรีรัมย์ครับ ยี่ยี่สิบไร่ได้กี่ตันดา
ก็ยังไม่รู้เนี่ย
ยังไม่รู้ปีที่แล้วได้กี่ตัน
ปีที่แล้วนี่ไม่ได้ไม่ได้เขา
ไม่ได้ข่าวเลยนี่
โอ้
น้ำท่วมหมอหรือว่าแล้ง
ไม่ใช่มันแรง
อ๋อมันแล้ง
ทีนี้ปุ๋ยแพงดี
อ๋อ ปีนี้น้ำท่วม
ไม่ท่วม
ครับ
มันยังไม่ท่วม
ตรงนี้พอดี อ่ะหมดแล้วครับฝั่งนู้น เดี๋ยวคุณตาเขาก็จะไปตะเวนหา อ่าเขาเรียกอะไรนะ หาราคาที่ว่าลาน ซื้อรับซื้อข้าว ที่เขาให้ราคาสูงๆก็จะเอาหกล้อไปเลยทีเดียวครับอันนี้หกล้อ เตรียมไว้แล้วครับ นี่แหละครับชาวนาก็ต้องลำบากตอนนี้แหละ ตอนที่วิ่งหาตรงไหนที่เขาให้ราคา ไม่ไม่ใช่ว่าไม่อยากขายนะอยากขายก็คือทำไงได้ครับคือทำนามาแล้วก็ต้อง อยากได้ราคาที่มันสูง ประมาณนี้ครับ ก็คือไหนจะค่าน้ำมันค่าเกี่ยวค่าพวกหวาน เยอะแยะครับ อ่าราคาค่อนข้างจะ ต้องให้มันได้ราคาหน่อยถึงจะอยู่ได้ครับชาวนา เราให้กำลังใจครับเรามาถ่ายทำเฉยๆ <laughs> ก็มีอะไรก็ เอามาฝากให้กับ เอฟ ซี ไง ว่าโซนภาคอีสานเขา ทำกันยังไงมีเคล็ดลับยังไงในการขายข้าวบ้าง แต่นี้น่าจะห้าร้อยห้าสิบ รถเริ่มเยอะแล้วครับ อีกไม่นาน ไทยเซ็งปะทะกับ สิทธิ์เจริญการช่างครับ อันนี้ยี่สิบไร่ก็แบ่งกันครับ แบ่งกันคนละสิบไร่ไป น่าจะมาคนละเจ้ากันนะ แต่การเกี่ยวก็ไม่ทิ้งกันเท่าไหร่ ไม่ว่ารถใหม่รถเก่าอยู่ที่การบำรุงอยู่ที่การเขาเรียกอะไรนะ การรักษาการ กลเม็ดในการเกี่ยวอยู่ที่คนขับด้วยแหละ คนละที่เลยครับตรงนี้ยี่สิบไร่ครับ ไทยเสงปะทะสิทธิ์เจริญการช่าง เยอะมากครับเอาสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ